ทำอะไรกันเนาะ ทำอะไรกันเนาะ อุ้ยต้นไม้ใหญ่นะเนี่ย อุ้ยดอกสวยมากเลย ต้นจามจุรี ริม เอ่อ ลำโดมน้อย ทีวีแมน ทีวีวูแมนเหรอนั่น โอ้ย ทีวีวูแมนน้อย นู่นต้นจามจุรีข้างล่างก็เยอะมากเลย เขากำลังก่อสร้างสะพาน ป้าเราไปซื้อกับข้าวดีกว่า แล้วก็ตลาดดีกว่าป้า สับปะรดค่ะ ยำปูม้านะคะทุกคน เอายำปูม้าค่ะ แล้วก็มีปูสดๆด้วยนะคะ ว้าว ปูม้าสดๆเลย โอเค ก็มีกุ้งด้วย มียำค่ะ ยอดค่ะ
เอาหอนๆนี่ล่ะ
อืม น่ากินมากเลย ไส้กรอก ได้แล้วค่ะ โอ้ยได้อะไรเอ่ย วิอะไรน่ะ
มาจากไหน ทองอะไรแบบนี้
ฮะ มะเขือเทศหรือเปล่า
ไม่น้องหมู
เอาอะไรคะ สั่งหรือยัง สั่งหรือยัง เราเดินตลาดได้หลายอย่างมากค่ะ ตอนจะกลับเราไปเห็นแมลงอะไรไม่รู้ทำรังแปลกๆค่ะ